วันนี้เราจะมาทำสตอผัดกะปิหมูสับนั่นเองจ้า เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เริ่มด้วยการโขลกหอมแดงพริกขี้หนู และตามด้วยกะปิ เราจะโขลกแค่พอหยาบนะคะ ไม่ถึงกับละเอียดมากค่ะ ใส่น้ำมันตั้งไฟอ่อนแล้วนำเครื่องที่เราโขลกลงไปผัดได้เลยค่ะ เติมน้ำเปล่าเพื่อไม่ให้เครื่องแกงไหม้ติดกระทะ ใส่หมูสับตามใจชอบ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี คนไปเรื่อยๆนะคะ จนหมูเริ่มสุก พอหมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่สตอได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำตาล น้ำมะขามเปียก ตามด้วยซีอิ๊วขาวและน้ำปลา ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี จนเม็ดสตอเริ่มสุก โรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าสีแดง เพื่อเพิ่มสีสันให้ดูน่าทาน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ